ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้มีรถครอบครัวเข้าใหม่อีกหนึ่งคันอีกแล้วนะคะ เข้าไม่พักเลยนะ มาไวไปไวมากๆนะคะ ใครที่สนใจออกรถกับพลอยนะคะ ก็สามารถติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยนะคะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ไกลไม่ใช่ปัญหาค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ เอาล่ะวันนี้นะคะ ขอพาดู Fortuner เท่ๆกันบ้างนี่เลยจาก Fortuner สีเทาดำนะคะ คันนี้เป็น สองจุดแปด V Sigma โฟร์ นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก ทุกคนคะ ราคาไม่แรง ราคาจับต้องได้แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ รถเป็นสีเทาเข้มนะคะทุกคน กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ค่ะ ไฟหน้า Daylight Projector ตัดหมอกให้ครบชุดเลยนะคะ ป้ายทะเบียนสวยมากนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดแปด นี่ค่ะ จัดทรงโหลดลงมาหน่อยนึงนะคะ พร้อมแม็กหล่อๆนะคะ หยอดแดงแล้วก็ยังมียางนิโตะนะคะ ยางคุณภาพดีๆ จัดไว้ให้หนึ่งชุดไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกด้วยนะคะ มือจับโครเมียมค่ะ ทำงานร่วมกันกับกุญแจ Smart Keyless ได้เลยนะคะ มาดูกัน นี่นะคะ รถสวยฉ่ำๆเลยเพิ่งเข้านะคะ ใครที่อยากได้ Fortuner แบบเท่ๆสักคันนะคะ สีเทาดำไม่เหมือนใคร แนะนำคันนี้เลยนะจ๊ะ สองจุดแปด V Sigma โฟร์ นะคะ มาพร้อมกับคิ้วโครเมียม Fortuner ด้านหลังค่ะ แล้วก็ได้ในส่วนของกล้องหลังมาให้ ยางอะไหล่แม่แรงใส่ไว้ให้ครบชุดแล้วนะคะ ประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้าค่ะ แตะปุ่มยางนะคะ ประตูท้ายก็จะเปิดขึ้นให้เราแบบง่ายๆ สะดวกสบายแบบนี้เลยค่ะ เอาล่ะสำหรับภายในเพื่อนๆค่ะ ก็จะได้พื้นที่แบบดูโปร่งโล่งสบายมากๆเลย ทุกคนดูสิ นี่เลยจ้ะนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะพับแขวนได้นะคะ มาพร้อมกับพื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ ที่ปรับใช้งานกับเบาะแถวสามได้เลยค่ะ เพื่อนๆที่อยู่ไกลนะ อยากจะดูสักหน่อยนะ น็อตเดิมไหม ตะเข็บเดิมไหมนะคะ และนี่คือสิ่งที่เราคัดสรรมาแบบนี้ทุกคนค่ะ นี่จ้ะนะคะ ภายในชุดเบาะนะคะ ตัว สองจุดแปด V Sigma โฟร์ เพื่อนๆจะได้เบาะสีคาราเมลสวยๆแบบนี้มาให้เลยจ้ะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับภายในนะคะ ได้พื้นที่นะคะ ผู้โดยสารแบบนี้มาให้ นะคะ เบาะสวยๆฉ่ำๆเลยนะคะ เนื้อสัมผัสคือเย็นสบายมากๆนะคะ ช่องเสียบสาย ในส่วนของ power outlet นะคะ แล้วก็มีปลั๊กเสียบไฟนะคะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์แบบนี้มาให้ด้วยนะจ๊ะ นี่นะคะ แอร์ปรับได้ตรงนี้เลยนะคะ ปรับแรงลมนะคะ เปิดแอร์ออโต้ตรงนี้ได้เลยค่ะนะคะ ช่องแอร์ให้ทั่วถึงค่ะ มาพร้อมพร้อมกับไฟกลางเก๋งด้วยนะคะ เพดานสะอาดสะอ้านมากคือรถคันนี้นะคะ สวยกริบ อีกแล้วนะคะ ทำไมถึงพูดสวยกริบซ้ำๆ เพราะว่าเราคัดรถสวยกริบมาให้ซ้ำๆเลยนะคะ คันนี้ก็ได้ชุดเบาะสีคาราเมลนะคะ สวยไหมจ๊ะ สวยกดไลค์ให้พลอยหน่อยนะคะ นี่ชุดเบาะฉ่ำเลยดูปีกเบาะสิ ปีกเบาะคือ อันนี้คือคนขึ้นรถเป็น นะคะ ขึ้นรถเป็นถนอมรถได้นะคะ ได้เบาะปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะจ๊ะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ Fortuner สองจุดแปด V ปี สองพันสิบหก นะคะ มาดูกัน นี่จ้ะกระจกปรับพับไฟฟ้า ที่ได้พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังตกแต่งลายไม้สวยๆแบบนี้มาให้นะคะ คันนี้ลายไม้เขาจะเป็นสีดำแบบนี้เลยทุกคน ได้ Paddle Shift นะคะ Cruise Control พวงมาลัย Multi Function ค่ะ เพื่อนๆค่ะ คันนี้รถปี สองพันสิบหก ไมล์วิ่งไปแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบ เท่านั้น ถือว่าวิ่งไปไม่เยอะเลยนะคะ กุญแจ Smart Keyless อยู่ตรงนี้นะทุกคน ตรงกลางคอนโซลนะคะ ได้จอทัชสกรีน มาพร้อมระบบนำทาง ทรี ดี นะคะ เป็นระบบนำทาง จี พี เอส นะคะ แบบนี้เลย สวยๆนะคะ ภาพคมชัดมากๆ เมนูต่างๆอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็สามารถเข้า Home นะคะ เชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดนะคะ ช่องแอร์อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังมีปรับแอร์แบบดิจิตอลด้วยค่ะ คอนโซลลายไม้ ช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ค่ะ Eco Mode Power Mode อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ และคันนี้ค่ะเป็น Fortuner สองจุดแปด วี นะคะนี่ สวยมากๆเลยเพื่อนๆนะคะ ใครที่สนใจและตามหาอยู่คันนี้นะคะ ประหยัดมากๆนะคะ พิเศษเพียง แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสาม บาทเท่านั้นค่ะ